เราบ่ได้นอนคืนนี้ก็
บ่ได้นอน
แจ้งเลย
ปิดปิดติดข่าวนะ เอาเอาลงมาลงไปติดข่าวแล้วหน่อยแล้วแกงกิน
เออแล้วจอยมาชวนไปดูหมอ
ข่อยนะย่านคือข่อยย่านตัวเดียวเดี๋ยวนี้ข่อยย่านเสือเพ่นอยู่ในหลังแล้วนะตามที่ข่อยเคยเห็นตัวนี้นะ
เป็นน้ำลายแล้วบ่
เพราะว่าอันนี้ก็จักแม่นยังข่อยเคยเห็นนะ
บ่เมื่อคืนนี่บ่ได้แตกต่างหยังบ่ถามมึงก่อนเพราะว่าอยู่ดีๆจังเป็น
ว่าไปที่แบบ แบบว่าก็แบบว่าคือของมีนั่นแหละกัน
อ่า
ก็ แต่ว่าเออจะว่าจะว่าร้ายเนี่ยนั่นเลย โดนมาแล้วผู้ว่าเพิ่นเจ้าน้องนั่นแต่แล้วท่านนี่รู้เนาะท่านนี่ว่าผมยังเนาะท่านนี่มีแต่ตู้เปล่าเด้อของยังบ่เรียนเนาะนี่มักเนาะเรียนเรียนคน
อ่าเพราะว่า บทบาท เอาพี่น้องเนาะขออนุญาตเพิ่นได้พี่น้องเนาะก่อนที่จี้ชงผมเพิ่นก็ได้เอาสบายดีน้องท้องใส
สบายดี
เนาะไปใช้คือเมื่อวานนี่คือเห็นถ่ายรูปลงเฟซคือว่านั่งรถไปทางใด หืม
ไม่ใช่
เอาคนให้ว่าคอยติดไม้ในจักบาท <laughs> เอาพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ มาหาสาวจอยมาหาสาวจอยก็ผู้ดีน้องท้องใสแล้วก็อยู่เฮือนอยู่พี่น้องเลยเนาะ อ่าก็เลยเอาแวะถามข่าวถามข่าวก่อนว่าซั่น อ่าโอ้ถือว่าผัวสาวจอยก็ จักสิว่ากระบาบหรือว่าจังใดแล้วดีเนาะพี่น้องเนาะก็ อีตนอยู่เนาะอ่าแบบว่าถ้าเราบ่มีสติซั่นถ้าเราเป็นซั่นก็สิส่งเราเมื่อหรือส่งเราไปก็ เว้าบอลเบิดเว้าแบบภาษาบ้านเฮาก็อ่า แบบลายเป็นบ้านะพี่น้องเนาะก็ อ่ายันเราบ่ฮอดบ่ถึงพุทธแน่เสียนะ เอามีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นทางบ่ต้าเองก็ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสู่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะแต่ว่าเรื่องน้องท้องใสเพิ่นนี่ก็เออใครแน่ได้บาทให้รอขึ้นอยู่เด้เนาะ เออ
เท่านี้แหละ
เป็นได้เฮ้ยเนาะคือว่าทรงผมเหลื่อมๆขึ้นบาด เออเห็นหลายคนคือว่าแซวเรื่องผู้สาวผู้สาวพุ่นบาด หืม
เนี่ยเจ้า
มีรีบ่เฮ้ย
บ่ท่านแม่
เออ เดี๋ยวว่าทีเดียวว่าเอาคลิปให้เบิ่งมื้อนั้นบัดเดียวยังติดใจเลยนะ แต่มื้อนั้นก็ซื้อน้ำพลเลยได้บ่ได้ตัวใด อืม แต่ว่าเขาอ่านเบิ่งแล้วมินกับ เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้ยเช้าถอดซื้อน้ำพลนี่เปลี่ยนซะต้องใส่เอ้ยว่ามันบ่คูณว่าซั่นอ่า
บ่จริงแหละมันซื้อผลซื้อสุดเนี่ย
อันอันน้องอัน
บ่ผลอันซื้อสุด
เออพลนี่ได้เออน้องสุด
นี่มันเป็นไปไทยเฮิรนสิพ้นต่างๆพ้นเองกันแหละ
เออเนาะ
จริงจริงนะซื้อสุด
อืม โอ้เนาะผู้อันอยู่บ้านนั้นบ่ต้าไปถ่ายกับน้องน้ำพลว่าซั่น เอาคลิปลงไป เอฟ ซี เข้าใจมีแต่ว่าน้องน้ำพลผู้นี้เนาะ ยังติดเข่ายังติดติดหนี้เข่าเราอยู่หั่น ไว้สิเก็บกันกับทีมงานผู้ละสองโลพี่น้องเนาะไปให้เรา
อืม
อ่าแต่ว่าคือว่าอะไรจังไดเรื่องของเจ้าบัดนี้จบครั้งนี้นะที่
จบแล้ว
อ่าเพราะว่าบ่าวต้าก็ได้เบิ่งอยู่เมื่อวานเนาะคลิปทางเอื้อยบุญเราลงก็ถือว่า เรียบร้อยแล้วล่ะเนาะ
โดย
อืมอืมอืม ก็ดีแล้วเนาะจังใดจันแต่ว่าน้องน้ำฝนเพิ่นขึ้นมาบ่ แต่เพิ่นเพิ่นบ่ได้ขึ้นมาเลยติบัดเนาะ น้องน้ำฝนเพิ่นน่ะนะ
จัก
เออแล้วแต่เพิ่นแน่เนาะเออ
เพื่อนแล้วตอนนั้นก็
อืมอืม ไม่ฮะนะเฮ้ย ไปใช้นะ ฮะ เออเชื่อเอ้ยบุญก็เดี๋ยวว่าไปใช้นะเนาะ
<laughs>
ก็จะตกใจดีบ่
โอ้ยยากมากเลย
อืมท่วงกันจนแซวเขาเนาะ
เดี๋ยวกัน
อ่า แต่ว่าเฮือนนี่ก็ขายแล้วเนาะ
โดย
เออเออเออ ขายก็ยาดอกยูมลูมเต้าอะไรเจ้าก็ได้ อืม ดีละเริ่มใหม่เริ่มใหม่ เริ่มใหม่แต่ว่า
เริ่มไหม
ยังกี่ใช่บ่จะเบ็ดกบกันเนาะ
เอาก็ใส่จนมือเมื่อมันแล้วใส่
หืม ฮะ
จนมือเมื่อมันแล้วใส่กัน
อย่างเมื่อค่อยได้แล้วเหรอเวียด โอ้โหยังหลายดิ อย่าดอก เอออ่าแต่ว่า ทางทาง ทางพ่อแม่เจ้าเพิ่นเพิ่นมาบ่มื้อนะ อันนี้บ่บ่อ่านี่บ่ตาก็บ่บ่ได้สร้างว่าเออสังเกตเบิ่งอะนะแต่ว่าเห็นนางหลายคนอยู่
บ่ บ่ได้มาบ่ได้ บ่ได้มาขนาดชุดเมียชุดบ่ได้มา
อื
แต่ว่าโทรมาทางโทรศัพท์คุยทางผู้ใหญ่ว่าปะสิปะเขาก็ฮู้ปะเออ
ม อืมอืม อืมอืม
ปะก็ฮู้พูดแล้วก็มันก็เรื่องเฮือนยังยังจ้างแล้วนี่
อืม
แล้วก็เออเขาอยากปะเนาะจบกันแล้วก็ จะได้สั่นแล้วก็
อืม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 
อันใจก็บ่ อันใจก็เธอถ้าบ่เกิดขึ้นก็แบบว่านี่มันเกิดขึ้นมาแล้วก็
อืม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  แต่ก็อย่าเลยเนาะแต่ว่าเจ้าก็ทำใจได้แล้วเนาะ อืม แต่ว่าถ้าเกิดอีหยังขึ้นมาก็ถือว่าบ่ให้โทษเจ้าเนาะแต่ว่าทางนี้มีผู้โชคผู้ชาวอยากเอาคนใหม่ก็บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังแหละ
ทางนั้นอยากมีผู้บ่าวแพ้ก็บ่เป็นหยังบัดนี้ ถือว่าสบายใจแล้วบัดนี้
น่ะ
แต่กี้รถกึ่งๆกลางๆอยู่แม่นบ่
โอ้ย
เออว่าสิเอาจังใดดีเนาะเป็นจังใด บัดนี้สิหยอกไผสิแซวไผก็กล้าเว้าเต็มปากเลยนะบัดเนาะ เออ
โอ้ย
ใครแน่ถ้าบ่ต้าแฮงเป็นคนมักเว้าหยอกเนาะจังหน่อยเว้าหยอกหลาย เอฟ ซี ให้หัวเด้ นี่ใครดอกบัดหยอกก็หยอกผู้บ่าวโสดแหละ อืม ฮ่าเนาะเป็นจังได๋บ่เวียดไปเลยว่าคือนังหลายแท้พวกมันคือน้อยเดียวนึง ไปจอบเบิ่งก็เด้อทองชัยเด้อ
โดย
เอาเนาะ เอาเจ้าบ่ได้ยินบ่อันว่าผัวสาวจอยเราท่วงพวกเอ้ยบุญ เราว่า เราว่าผู้ชายเสื้อขาวเออจะบ่เว้าเอาเบิ่งเด้อในคลิปเด้อเราชี้ว่าผู้ชายเสื้อขาวนั่นอีก สองสาม มื้อว่าสิได้ สองสาม มื้อล่ะ ใครแน่ว่าจะบ่เสีย จักแล้วเราสองสามหมื่นหมื่นวิวบ่หรือว่าหมื่นเงินเออ เออก็บ่ได้ถามต่อเนาะของคนมันให้คนลุกอยู่แล้วกว่าบ่นี่เออ
ถามมาเมื่อก่อนน่ะเปกสายตา
มาเมื่อก่อนนั่นก็เราก็ เออเราก็เว้าไปเรื่อยๆอยู่มื้อนั้นน่ะ
เราท้าทายเกินนะ
เออ
เราท้าทายเกินหลาย
อืมแต่ว่า เจ้าผู้อยู่ใกล้นี่เอ้าบ่แม่นว่าซั่นว่าซี่ดอกก็เคยได้ยินอยู่บ่
เราจะว่าท้าทายเกินน่ะ
เออเล่าได้ เออแล้วมักเว้าท้าทายโพดเนาะเว้าแบบฮู้บ่ทุกอย่างเนาะ
ทุกอย่าง
เออ
ก็มีนะก็มีนะ
เออเพราะว่าจันเพิ่นสิว่าเขาบ้านตาลิ้วลิ้วตาตามเนาะ อ่าอันนี้กันไปก็บ่ได้ อ่าอ่าอ่า อ้ายเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ย คือนี่นะก็สิเบรกกล้องนั่นเนาะผัวชาวจ้อยเล่าแล้วพี่น้องเนาะบุลุ่มทึมทับแบบ ให้โวยโวยอยู่ ก็เลยทางทีมงานปรึกษากันสิไป อ่าในมุมในบ้านนี่แหละเอ้าท้องใสเอ้ยจังซั่นก็สำนี้ก่อนเด้อเฮาเด้อไปเบิ่งนั่นก่อนเอ้าสบายดีท้องใส
สบายดี
เนาะเออเออเออเอาเอาพี่น้องไป หลายคนไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องมันจัง อุ่นใจแน่เนาะ อืม เป็นแนวนี้กับบ่คักปานใดแล้วเป็นแนวนี้เนาะ ให้คือยังไงกะ เนาะ ฮ่าโธ่ บ่ลืมตื้มตามลายก็บ่ไหวเด้เฮ้ย
มีคู่ชีวิตที่ดีแหละพี่น้องในเมื่อมัน
แต่ตื่นได้บ่ตาย
อันแล้วนี่ว่าข่อยก็เลยแบบ โดยสวัสดีตู้ เป็นจังได เป็นจังไดคุณเจ้าผู้อยู่ผู้อยู่ใกล้อยู่ทัดกัน เจ้าว่าบ่ได้แม่นอีหยังบ่
แล้ว
อ่า
มันเป็นแบบ
อืม เนาะ
โทรไปบ่โทรป่าบ่
เออ จังไดเฮ้ยเนาะ โย เขาหลายคนเลยเนาะไอ้นี่
เมื่อคืนนี่เราอยู่เฮือนเจ้าบ่
เราไม่ได้นอนคืนนี้
บ่ได้นอน
แจ้งเลย
ปิดปิดติดข่าวนะ เอาเอาลงมาลงไปติดข่าวแล้วหน่อยแล้วแกงกิน อ่า เจ้า เคยไอ้ ผู้จักกับเราบ่จังว่าเราไปนอนนำ
ไปนอน
โอ้
ได้เลือดแล้ว เอาที่นั่น ดูบ้างบ่ ตอนกูยังอยู่กูเห็นเดี๋ยวนี้
เออตอนตอนเรายังอยู่คือบ่เฮ็ดอันนี้แล้วว่ะ ตอนเรายังอยู่คือบ่เฮ็ดอันนี้แล้วว่ะ
เห็นไผเห็น
เฮ็ดแบบได้น่ะเนาะ
จากแล้วจังว่านั่นแหละแต่ว่าเนาะไอ้ที่มีหมอเทียมมาเว้าสื่อสารนำได้ฉัน
แล้วว่าพังบ้านพังหยังไว้นี่โหนี่หยัง
ใส่เรื่องกูยิงเขาได้มั้งมาได้มั้ง
เออเนาะทำแบบบ้านเฮาในห่วยว่าพ่ออยากไปหาเบิ่งกูได้อยู่ เออ
ไข่กระจาย
ว้ายเนาะ ให้เรา ได้เนาะบ่ตาก็จักว่าสิว่าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้นี่ อ่า โอ้ยเนาะบ่ชัวแล้ว เออ
อันบ่พรรู้จักบ่พรเป็นพี่น้องบ่เป็นเป็นญาติพี่น้องกันบ่
เออ
ชื่อบ้านคือหยังพรคำบ่
พรคำ ข่อยยังหัวพรคำเพิ่นเป็นแนวใดคือว่าให้อยู่
เป็นพี่น้องบ่
เป็นพี่น้องกันบ่
จะโทรเบอร์พิษบ่จะโทรเบอร์พิษบ่จักข่อยบ่ฮู้จักเด้อ
ลองโทรเบิ่ง
แหน่
สบายดีเด้อสบายดี
เนาะได้ปรึกษากันด้วยเชฟไปก็ได้
อันที่ว่าเพิ่นว่าว่าหยังโทรคุย
แล่นแต่กับโคกคือนี่เนาะ โอ้สาวจอยเอ้ย เนาะ ฮะ อันนั้นแล้วค่อยว่าไปเบิ่งกับฉันน่ะคือสิดีกว่า มีมีบ่คนเบิ่งแถวนี้ มีบ่ สิไปไปทางใด
ไปเบิ่งเลขกันบ่
อ่า
ไปดูกันบ่
ฮะเด้น่ะปรึกษาหลายคนเบิ่ง
ไปกันไป
เราเราเรา
เราอยู่โต๊ะเอามาให้นะ
มันโมเมนแนวได้ไม่ได้มาแก้ไข
บ่บ่บ่ต้องเอาดอก
ตกใจได้เมื่อกี้
ให้กินให้เลอะเทอะได้น่ะ
ไปดูหมอ
เออสาวจอยมาชวนไปดูหมอ
ข่อยนะย่านคือข่อยย่านตัวเดียวเดี๋ยวนี้ข่อยย่านเสือเพ่นอยู่ในหลังแล้วนะตามที่ข่อยเคยเห็นตัวนี้นะ
เป็นน้ำลายแล้วบ่
เพราะว่าอันนี้ก็จักแม่นยังข่อยเคยเห็นนะ
บ่เมื่อคืนนี่บ่ได้แตกต่างหยังบ่ถามมึงก่อนเพราะว่าอยู่ดีๆเดี๋ยวจังเป็นนั่นจังนั่นทำบ่ไปดิ้นไปหยังเฮ็ดแนวบ่ดีมาบ่ต้องไปเบิ่งอันนั้นนะ
อันนี้ว่าบ่ได้เฮ็ดหยังกันเนาะ
ถ้าว่านั่งอยู่ดีๆให้โอโอกมานั่นบ่ได้เห็นหยังนั่นเขาจังพาไปอะนะนี่
มาเราก็บ่ได้นอนอยู่นี่ผูกไปนอนอยู่เพื่อน
จักเพิ่นเฮ็ดหยังมาเนาะ
ไปนอนใช้มันเฮือนเอา
แต่ว่าแต่ว่าข่อยถามแล้วก็ถามว่า ตอบแบบลูกผู้ชายได้เด้อว่ะเบิดจิกมิดครับว่ะ มิดนึงล่ะวะตอนเช้ามาก็ใส่เหล้าขาวไปน้ำล่ะวะ
เมาเหล้ามาแล้ว
อ่า
เราคุ้มไม่ค่อยกินเหล้ามันอยู่ต้นมากะ
อ่า
เมาเหล้าก็คือสิเป็นแนวนี้
เออวันนี้บัดเราลายไปแบบที่นะ
คนบ่เคยกินหลาย
ยันว่ามีแนวถ่วง
ผมไปนอนแต่เช้าคืนนี้ไปนอนเลยแจ้ง
เรามาอยู่เจ้าเจ้าเคยครอบบ่
เกิดขอบแต่ตอนกินเห็ด
มีกินที่กินข้องกินแต่งข้าวขาวข้าวน้ำกันนะ
โตพุ่นเนาะ
โหว่าเลยเนาะ
ยันว่า
โหว่าเลย
เฮ็ดพิษเฮ็ดหยังกับ
อ่า
บอกว่าวันที่น้ำผาแตงผ้าขาวแน่
จะได้แต่งอยู่บ่
อ่า
เรานี่บ่บอกเจ้าแต่งผ้าขาว
อ่าเนาะยันว่าเนาะเราอันทูในตัวแล้วเนาะ
ยังทองเราเอง
ข่อย
อ่า
ตาบ่เห็นเนาะ
เราก็บอกอยู่ว่าวันศีลวันพระแต่งพระเขา
ว่าไว้ใจว่าว่ายังต้องหาพ่อบ่
กินนี่ทำนองว่าเฮือนแต่น่ะมีแต่พระมีแต่หยังเข้าเฮือนบ่ไล่เพิ่นว่า
แม่นละว่าเราว่าพังไว้เบิดแถวนี้ละว่า
อ่า
ยังมีแต่กล้องสดีดิ
ว่าผังรถมีแต่เด็กไหลเหรอเราว่าจะคิดกันเนาะผังรถมีแต่เด็กไหล
ตัวเล็กไหลและแถวนี้เต็มอยู่นี่นะ
เออ
แม่นนะ
เด็กไหนมาได้
แล้วข่อยก็เห็นคือกันมีของตัวไหนคันเนาะ
เล็กทั้งนั้นมีแต่เล็กที่ใต้
เล็กทั้งนั้นเลย
จะว่าได้ได้แต่พอเขาหัวงอกแล้วทั้งนี้โอ้
แล้วแต่ที่ว่าเรามาอยู่น้ำเจ้าเราเคยเว้าอย่างแบบที่ปกติ
ฟังนะเว้าดู
ไม่ได้นอนเลยคืนนี้แจ้ง
ยังสิย่างเข้าไปบ่
จมเดียวมันจมแล้ว
แบบว่าเราเคยบอกว่า
ไปไล่
อ๋อเราสิไป
ถามเจ้าเตียวนะแบบว่าเรามาอยู่เราเคยบอก
เราไปใช้แบบท่านได้น่ะ
โหแท้เนาะ
คำว่าสิไปเบิ่งหมอกับไปด้วยแล้วนี่คือว่าไล่นี่ไปก็ได้นี่
ไปวันป่าไปหั่นแหละเราเป็นอย่างที่
มันจังไวแน่นะ
แต่เจ้าอันอย่าไปเบิ่งก่อน
ยามเราเป็นแบบนี้บัดเอาเมื่อโลดลงเทื่อ
เอาเนาะไผสิไปฮับแล้วนี่
ได้แล้วเป็น
เอาไปคันสิไปเบิ่งไปข่อยสิพาไปไป
อ่าเป็นอันนี้บ่มีไปฮับอันขึ้นรถเด้
รถใหญ่บ่เอารถใหญ่ไปบ่
เอารถใหญ่บ่ไปรถใหญ่บ่
ไปนำกันว่าบ่อะไร
ฮะ
ไป
เด็กขี่รถเนี่ย
เดี๋ยวฮะพูดแล้ว
อันนี้ปัญหาน้ำพอ
ไปบ่
เออมีแต่ถ่ายถ่ายนี่ก็ได้เนาะ
ฮะฮะ
ขอบมันส่งมี
แล้วนี่ก็ได้ซะ
ฮะ
พระ
พระไผเรานะชาชาเจ้าพูนอยู่ร่วมกันเมื่อคืนนี่เจ้าคิดว่าเราเป็นนังเอ้า
ไปยังแล้วจมจมจมเลยเทศเดียว
เออ
ในใจนะว่าเออ
ไปหลายคนหน่อย
จนแจ้งเอาชื่อไปนอน
กินข้าวเข้าไปมันแฮกเป็นอันอื่นบาดนี้
ลายเลยบาดนี้
หวานสะเลย สี่มือสี่อย่างอึกทึกเลยแล้วบาด
ไม่มีหยังคือ
เนาะกำลังไปเบิ่งหมอบาดกำลังงมงายเบิ่งพี่น้องเอ้ย กำลังไปทั้งหูทั้งตาบ่เห็นบาดนี่เอ้า ความจักความสิช่วยเพราะว่า
ยันจอกวี่นะ
อ่าเพราะว่า เพิ่นว่าให้ไปเอาเอาไปกุ้มกะถ้าเป็นแล้วนี่นี่ เอาไปบ่ได้เนาะ โอ้มันโวยวายสิเนาะ บ่ได้เพิ่นก็ใส่อันนั้นขังไว้ก่อนแล้ว เอออันนี้เราแบบบ่ได้ไล่ตีไปที่นะเฮาเฮาก็เลยแบบบางทีเราช่วงช่วงเมาสินะ ให้เราสงบสติอารมณ์ก่อน อ่าเฮาสิไปเอาเราขึ้นรถขึ้นลากปั๊บไปสิก็ห่วย โตรถลงแห้งเนาะบ่ครับ
คนใหญ่ยังดิ
เออคนขึ้นครับ
ขึ้นใช่
ไปสอบไปรถไปยังเลย
เออ
หลายคนสิบ่แพ้แล้ว
เนาะ
ว่าจะของเก่ง ว่าไปที่แบบ แบบว่าก็แบบว่าคือของมีนั่นแหละกัน
อ่า
ก็ แต่ว่าเอออย่าว่าอย่าว่าร้ายเนี่ยนั่นเลย โดนมาแล้วบู๊ว่าคนเนาะ แต่แล้วท่านนี่รู้เนาะท่านนี่ว่าผมยังเนาะท่านนี่มีแต่ตู้เปล่าเด้อของยังบ่เรียนเนาะเนี่ยมักเนาะเรียนเรียนคน
อ่าเพราะว่า บทบาทเนาะบ่ผู้นึงผู้นึงเนาะทองชัย
รู้ตัวนี้กันแต่ก็ ตาบ่เห็นเนาะ
อ่า
ว่าไปไปตาบ่เห็นเนอะ
แต่ว่าเรามักว่าอวดแน่
เป่งๆเนาะว่า
อืม
เอาฮูเบิด ว่าฮูเบิดคือไก่ตอน
เมียก็หิวคือกัน
เมียก็หิวพ่อเมีย
เมียเขายังบ่ได้
ลืมข้าวลืมน้ำด้วยเนาะ
คือคือตอดคือไก่ไก่ตอดจิกๆดิ เว้าพื้นเว้าพื้น เว้าพื้นความเชื่อนี่มันหลายแนวเชื่อได้พี่น้องเนาะ อ่า
เขาก็ว่าเออจะแล้วจะเอา มีแล้วทางนี้บ่มีหรอกว่า
จุไฟได้กินแบบเราจะเจ้านะ
อ่าแม่ตู้ก็อยู่มาจนเฒ่าบ่เคยเห็นเราอ่ะ ย่านอยู่บ่เจ้ากะ อืม
เงินอยู่ติดกันจำที่เท่า
อ่าย่านว่าจะเป็นผู้เฒ่าผู้โอ้ย่านว่าโอ้เฮ็ดผิดฮีดผิดคองเฮ็ดผิดนู่นนี่นั่นบ่หรือว่าแบบใด อ่าไปบ่สร้างย่างบ่งามหลุดเพิ่นท่วงเพิ่นตื่นบ่หรือว่าแบบใดก็บ่ได้บ่ได้ยี่บ่เจ้าก็ได้เออ ว่าเจ้าผู้เฒ่าเจ้า
แต่
แต่ที่แน่ๆนั่น
ใส่ก็บ่ต้องใส่เป็นอะไรต้องใช้
แต่ที่แน่ๆนั่นลิดเหล้าพร้อมมาแล้ว
เป็นอะไร
เรากินเหล้าพี่น้องเนาะ
จบบ่ แต่ ในเรื่อง เรือนหนึ่งซานมัน
นี่ใช่กะ ทางนี้เขาก็ ใช้ทางประตูค่ำ
เพิ่นสิขาย
แล้วก็ตาแล้วก็อยู่ดีเขาก็ อยู่ไรน้ำอะไรเข้ามาอยู่แก
อ๋อถ้าแกบ่ให้อยู่
อ่าเนาะ
มันอยู่แบบ
อยู่มันอยู่เจ้าก็อยู่บ่ได้อีกเนาะ เพราะว่า มันก็บ่คือหั้นนะ
อ้าวอยู่แม่เฒ่า มันบ่คืออยู่นำเมียลูกเอ้ย
เนาะอ่า อ่าอยู่นำแม่เฒ่าก็บ่คืออยู่นำลูกนำเมียแหล้วเนาะ
แม่นบ่ตู้แม่นบ่
อยู่นำใครแน่เนาะ
แม่นบ่
เมียอยู่นำใครแน่
<laughs> ไปก็
เอาจังไดก็สู้ๆเด้อบ่าวคำใสเด้อ
คือว่าแหละ บ่อยู่นำลูกเมียโว้ยบ่อยู่แล้วเนาะ
แพงคือกันเฮ็ดได้มันเวทแล้วลูกเอ้ย
สู้เอา
เมียที่ดีคือเมียใหม่
จังได เข้าไปอีกบ่ล่ะ เออ ประตูเอ้ยระวังเด้อ
กึ่งมัดหนึ่งหันลง <laughs> ไม่ต้องเว้าเนาะ
ข่อย ข่อยให้เราเข้าไปถามเบิ่งว่าเราเคย
คนใหญ่ครับเนาะ
อยู่บ่
เรื่องกันคืนคืนนี้ก็ได้
ถามว่าย่านเราบ่ฮู้สติ
ข่อยย้านว่าเราเคยเป็นแบบนี้มาก่อนบ่
เราคนตัวใหญ่ครับเนาะ
สุเมานี่ฮะ หมดนี่จักสิไหวหรือว่า
เออ
เราไปจับ
อ่าดึกจอกว่าซั่นพี่น้องใครจะว่าเป็นจอกเนาะ
อันตราย
ทีมงานยูทูบเบอร์ก็แล่นกระจายเด้อเมื่อกี้นี่พี่น้อง
ไปกะเขาไปใกล้เลยมีแต่นั่นแหละเพื่อนเล่าบ่นะ
เพื่อนแล้ว บ่อยากได้น้องป้าไว้ น้องไอ้น้องเฮ็ดกิน มันมาเยี่ยมมายามยังว่ากินกินเติมมันแม่ของตัวนะ
กินข้าว กินข้าว กินข้าวตู้เย็นแล้วนั่งให้
ที่มาหัวแตกตัว
หมกโต๊ะเนาะ
ได้ว่าพ่อมาเยี่ยมมายามลูก
เอ้า คือเราว่า
นี่แหละเราว่าแต่เช้า
เออ
แม่น พอมาเยี่ยมยามลูกลูกเต้าเอิ้นกินข้าวกินน้ำ
เออ
แต่ง
บัดตอนบัดตอนบัดตอนยังเป็นคนบัดบ่หาให้กินเนี่ยบัดเพิ่นเสียแล้วบัดยังเฮ็ดเอิ้นเฮ็ดหาให้กินเนี่ยนะ เออคือเราเว้าตอนแรกๆที่ตอนเราเว้ายังยังแจ้งผู้นั้น อ่าตอนกูยังเป็นคนคือบ่หากูกินซั่นนะ
ว่าไปนั่นอีก
เออในทำนองนี้เนาะพี่น้องเนาะจากที่ อ่าได้ยินเราเว้านะ อ่าพี่น้องเนาะได้แต่ซุ่มแซวเว้ากัน ชีเพิ่นก็ว่าอ้าวเจ้าอยู่หันแล้วสิเช่าบ่ว่าซั่นเอ้า ถ้าพังเบิ่งให้เบิดฤทธิ์นี่แล้วพี่น้องเนาะถ้าว่าเป็นย้อนฤทธิ์เหล้าเป็นย้อนฤทธิ์ยาก็ได้แต่สิเอาไปกุมไปกองเพิ่นพูดเพิ่นก็บ่ฮับได้ไปสิเพิ่นหันเพิ่นก็ขังไว้ให้อัน ช่วงซะก่อนแล้วเนาะคนโอ้คนล้มบ่เข้าเรื่องเข้าราวที่เพิ่นก็บ่ฮับแล้วพี่น้องเอ้ย เอามีแต่ว่าจังใดก็คือจะได้จบคลิปกันเด้อพี่น้องเด้อไว้พบไว้พ้อกับบ่ตาในคลิปต่อไปเนาะเอาถ้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย